เหตุที่ทำให้สตรีมีรูปงามหรือไม่งาม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแลพระนางมัลลิกาเทวีเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ทรงถวายอภิวาทแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคาม คือผู้หญิงบางคนในโลกนี้มีผิวพรรณทราม รูปชั่ว ไม่น่าดู ยากจน ขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคาม คือผู้หญิงบางคนในโลกนี้มีผิวพรรณทราม รูปชั่ว ไม่น่าดู แต่เป็นคนมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก และสูงศักดิ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้ มีรูปงาม น่าดู น่าชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณอันงามยิ่งนัก แต่เป็นคนยากจน ขัดสน ทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้ มีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก และสูงศักดิ์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า พระนางมัลลิกา มาตุคามบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคือง ฉุนเฉียว กระฟัดกระเฟียด กระด้างกระเดื่อง แสดงความโกรธ ความขัดเคือง และความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ไม่ให้ทาน คือข้าวน้ำ ผ้ายวดยานระเบียบของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ และเป็นผู้มีใจริษยา ในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของผู้อื่น กีดกัน ตัดรอนผูกความริษยา ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้ กลับมาเกิดในชาติใดชาติใด ย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณทราม รูปชั่วไม่น่าดู ทั้งเป็นคนยากจน ขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ พระนางมาลิกามาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียว กระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดืองแสดงความโกรธความขัดเคือง และความไม่พอใจให้ปรากฏ แต่เขาเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์และไม่เป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของผู้อื่น ไม่กีดกันไม่ตัดรอนไม่ผูกความริษยา ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดชาติใดย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณทราม รูปชั่วไม่น่าดูแต่เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ พระนางมาลิกามาตุคามบางคนในโลกนี้ ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดือง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ แต่เป็นผู้ไม่ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์และเป็นผู้มีใจริษยา ในลาภสักการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของผู้อื่น กีดกันตัดรอนผูกความริษยา ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดชาติใดชาติใดย่อมเป็นผู้มีรูปงาม น่าดูน่าชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักแต่เป็นคนเข็ญใจ ยากจนขัดสนและต่ำสัก พระนางมาลิกามาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย และประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ เกิดมาในชาติใดชาติใด ย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชม ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วพระนางมาริกาเทวีได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในชาติอื่นชรอยหม่อมฉัน จะเป็นผู้มักโกรธมากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคือง ฉุนเฉียว กระฟัดกระเฟียด กระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธ ความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ ในบัดนี้หม่อมฉันจึงมีผิวพรรณทราม รูปชั่ว ไม่น่าดู แต่ในชาติอื่น หม่อมฉันคงได้ให้ทานคือข้าวน้ำ ผ้ายวดยานระเบียบของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ บัดนี้หม่อมฉันจึงเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก ในชาติอื่น หม่อมฉันคงจะไม่มีใจริษยาในลาภสักการะความเคารพ ความนับถือ การไหว้และการบูชาของผู้อื่น ไม่กีดกัน ไม่ตัดรอน ไม่ผูกความริษยา ในบัดนี้หม่อมฉันจึงมีศักดิ์สูง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็นางกษัตริย์บ้าง นางพราหมณีบ้าง นางคฤหบดีบ้าง มีอยู่ในราชสกุลนี้ หม่อมฉันได้ดำรงความเป็นใหญ่ยิ่งกว่าหญิงเหล่านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตั้งแต่วันนี้ไปหม่อมฉันจักไม่โกรธ ไม่มากไปด้วยความแค้นใจ ถึงถูกว่ากล่าวมากก็จักไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียด ไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธ ความขัดเคืองและความพอใจให้ปรากฏ จักให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟ แก่สมณพราหมณ์จักไม่มีใจริษยา ในลาภสักการะความเคารพ ความนับถือ การไหว้และการบูชา ของผู้อื่นจักไม่กีดกัน ไม่ตัดรอน ไม่ผูกความริษยา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงจำหม่อมฉันว่า เป็นอุบาสิกาผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ได้รับฟัง นี่คือเหตุที่ทำให้สตรีมีรูปงามหรือไม่งาม ก็เพราะอย่างนี้ เพราะเหตุอย่างนี้ ท่านทุกอย่างมีที่มาที่ไป เราทำกรรมอันใดไว้ เราก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ชีวิตของเรา เราเป็นผู้เลือก เราเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเรา อนาคตข้างหน้า ชาติหน้าต่อๆไป เราจะเป็นคนสวย จะเป็นคนรวย เราจะเป็นคนขี้เหร่ เราจะเป็นคนยากจน ตัวเราเองนั่นแหละเป็นผู้ลิขิตชีวิตของตัวเราเอง เจริญธรรม
Ahamaveromi Abhyabajomi Anigomi Suki Adanam Pariharami Mama Madabidu Acharya Nyari.